ผู้อำนวยการสุรเศรษฐ์ ชีวยพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ภูมิลำเนา จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรของร้อยเอกเกษม ชีวยพันธ์ และนางบุญธรรม ชีวยพันธ์
กัน ทุกคน อยากเจอจ้าเหมือนดัง ตะวัน รักโลภโกรธหลง
มีพี่น้องร่วมกัน แปด คน หญิง เจ็ด คน ชาย หนึ่ง คน โดยท่านผอ.เป็นน้องคนสุดท้อง ประวัติการศึกษา ชั้น ป เจ็ด โรงเรียนดรุณาราชบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ชั้น มศสาม โรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์ ชั้น มศห้า โรงเรียนราชบริกานุเคราะห์ ชั้น ปกศสูง วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ปริญญาตรี วิทยาลัยครูนครปฐม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปริญญาโท มหาวิทยาลัยนเรศวร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ประวัติรับราชการ บรรจุเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านลาดชุมพล อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันเป็นอำเภอภักดีชุมพล วันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านวังปลาฝา อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านโนนหินลาดกุดกว้าง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนหินลาดกุดกว้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง รวมเวลา ณ โรงเรียนบ้านโนนหินลาดกุดกว้าง เป็นเวลา ยี่สิบสอง ปี เก้า เดือน สิบสอง วัน รวมอายุราชการทั้งสิ้น สามสิบหก ปี หนึ่ง เดือน ประวัติส่วนตัว สมรสกับนางกิจจาชีวยพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนหินลาดกุดกว้าง มีบุตรชายหนึ่งคน นายภีมวัฒน์ชีวยพันธ์ กำลังศึกษาชั้นปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อาชีพนักฟุตบอล ผลงานที่ภาคภูมิ รางวัลคุรุสดุดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลโรงเรียนนวัตกรรมระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธ รุ่นแรกระดับประเทศ รางวัลโรงเรียนในฝัน รางวัลโรงเรียนดีประจำอำเภอ รุ่นสอง
ลา จากหายไป
กาลเวลาทำให้เราต้องจากกัน ความผูกพันไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวันที่มีความหมาย อยู่เสมอ ควรคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป ป่านนี้เธอจะเป็นเช่นไร ได้แต่ฝากไว้ผ่านสายลมความห่วงใย ช่วยส่งถึงเธอ ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง คราวนึกถึงเธอ กอดแน่นแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องปล่อย ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตื่นกอดเก็บเรื่องราวที่ไม่อาจจะย้อนคืน ฉันคงต้องเข้าใจ แต่ยังคงคิดถึงเสมอยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง คราวนึกถึงเธอ กอดแน่นแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องปล่อย ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตื่นกอดเก็บเรื่องราวที่ไม่อาจจะย้อนคืนฉันคงต้องเข้าใจ แต่ยังคงคิดถึงเสมอยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งคราวนึกถึงเธอ ยังคงจำเรื่องราว เธอและฉัน ไม่เคยลืม ยังมีคำภาวนา จากใจฉัน ให้เธออยู่เสมอ ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง เรานึกถึงเธอ แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งแต่ใครคนนั้นที่ทำให้จำ ก็สุขใจ
สำหรับคุณครูบรรพตนะคะ เป็นผู้ที่มีความสงบเยือกเย็นแข็งแกร่งดังหินผา เหมือนกับชื่อบรรพตเลยนะคะ ที่แปลว่าภูเขา พี่เป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆ เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงาน เป็นคนที่คอยให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง ทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะคะ ก็ขอให้พี่มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็ขออวยพรให้คุณครูมีความสุขนะคะ แล้วก็ประทับใจที่คุณครูคอยสอนงานนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีให้คำแนะนำน้องๆค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เกษียณเปี่ยมสุขค่ะ
หลังจากเกษียณไปแล้วก็ขอให้ รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เป็น ปู่ เป็นตาที่ดีของหลานๆนะครับ มีอะไรก็จะได้ให้คำปรึกษากับน้องๆทุกคนครับ
ท่านเป็นคนที่เรียบร้อยเวลาที่เราต้องการ ความรู้หรือว่าต้องการคำตอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน จะนึกถึงท่านแล้วท่านก็จะให้คำตอบได้ ทุกอย่างเลยค่ะ
เป็นพี่ชายที่แสนดี เกษียณไปแล้วก็ขอให้พี่ มีความสุขนะคะ จะได้อยู่กับลูกกับหลานที่น่ารักของพี่ตลอดไปนะพี่ สวัสดีค่ะ
สำหรับครูพจน์นะคะครูพจน์เป็นคนอบอุ่นใจดีรอบคอบทำงานละเอียดเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานค่ะ
อ้ายอ้ายน้องน้องจอนเด้อ ขออวยพรให้อ้ายได้ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างที่อ้ายมีให้น้องน้องก็จะขอเก็บไว้ในความทรงจำของน้องตลอดไปขอให้อ้ายร่ำรวยร่ำรวยโชคดีนะจ้าบ๊ายบายอ้าย
เกษียณแล้วก็ขอให้ครูพจน์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณมากๆนะคะ
พี่บรรพตนะครับพี่พจน์นะครับเป็น พี่ที่น่ารักของน้องๆนะครับ ช่วยเหลือดูแลน้องๆมาตลอดนะครับ
คือคุณครูบรรพตพันชัย ท่านเป็นคุณครูที่มีความสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องๆทุกคนเกี่ยวกับการทำทำงานแล้วก็ ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตท่านเป็นคนที่รอบคอบ เป็นเป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษาให้น้องๆทุกคนได้ค่ะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะครูโพสถึงเวลาเลี้ยงหลานตัวน้อยๆแล้วขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะคะเกษียณเปี่ยมสุขค่ะ
ครูพจน์ท่านก็ เป็นคนที่จริงใจครับคนสุขุมคนบ่ใครปากใครเว้าหรอกครับแต่ว่าเพิ่นก็คนที่ว่า คอยสอนน้องๆในเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นสอนก็นำมาใส่ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับครับผมขอบคุณครับ
พ่อพจน์เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน หลังเกษียณแล้วก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับหลานๆที่น่ารักต่อไปครับ
ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ยี่สิบสาม ปีนะคะที่ได้มาทำงานอยู่กับท่านผอ.และก็ไม่ได้ย้ายไปโรงเรียนไหนเลยท่านผอ.เป็นผู้บริหารที่มีจิตใจดีมีเมตตาเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน และก็เป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชาสมกับที่เป็นผู้บริหารมืออาชีพนะคะก็ขอให้ท่านผอ.มีความสุขในวัยเกษียณนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดี สำหรับน้องๆนะครับดูแลน้องๆมาตลอดอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบสามสิบ ปี นะครับเป็นบุคคลที่เป็นนักบริหารที่เก่งนะครับ เป็นที่รักของในสายผู้บริหาร ใครๆก็ยกย่องท่านนะครับหาคนจับยากที่จะทำได้เหมือนท่าน
ขอบคุณท่านผอ.ที่ผ่านมา คอย support คอยเป็นกำลังใจ คอยห่วงใย สำหรับเวลาที่ผ่านมาก็จะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป
ผอนะคะก็เป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยที่คอยให้คำแนะนำตลอดระยะเวลาที่ได้มาบรรจุที่นี่นะคะ
หนูเรียนที่นี่จบที่นี่ได้ดีเพราะที่นี่เพราะมีผอ.ให้โอกาสและให้กำลังใจตลอดมาค่ะรักนะคะ
ถ้าพูดก็ ถึงเวลาที่แกจะพักผ่อนเนาะเราก็จะมีความรู้สึกหน่อย แต่ว่า สิ่งที่ผอ.สอนนะคะแล้วจำไว้เสมอก็คือผอ.บอกว่า เราอย่าได้ตำหนิลูกน้องที่เขาไม่ทำงานแต่เราเป็นผู้นำจงกระตุ้นให้เขาทำงานแล้วก็มีพัฒนาการและศักยภาพกันทุกคน
ก็ขอให้ท่านผอ.มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานน้องนุ่งทุกคน ขอให้ท่านโชคดีครับ
ก็มีความรู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นได้รับการต้อนรับได้รับความเป็นกันเองทั้งตนเองและก็ทั้งครอบครัว ต่อไปนี้ขอให้ ลุงโย่งมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ผอ.ก็คือพ่อใหญ่ของบ้านที่คอย support เราในทุกๆด้าน ในวาระที่จะเกษียณก็อยากจะอวยพรให้ผอ.มีความสุขหลังเกษียณและถ้าคิดถึงพวกพวกเราคราใดก็กลับมาเยี่ยมเยียนบ้างนะคะเกษียณเปี่ยมสุขค่ะ
ผอ เปรียบเสมือน พ่อเปรียบเสมือนพี่เป็นยิ่งกว่าท่านผู้อำนวยการค่ะผอให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะ
ท่านเป็นเหมือน ครอบครัวเดียวกัน ก็ตลอดเวลา ที่อยู่กับท่านมา สิบสี่ ปีก็ขอขอบคุณท่านในทุกๆเรื่องทั้งเรื่องงานเรื่อง ให้คำปรึกษาเรื่องส่วนตัวอะไรทุกๆอย่างก็ขอบคุณค่ะ
อยู่กับผอ.มากะสิบกว่าปีแล้วครับ คนที่รักและ ให้กำลังใจคณะครูและก็น้องๆทุกคน เหมือนครอบครัวของตัวเองนะครับ ท่านบ่คิดเหมือนลูกน้องเหมือนหยังเหมือนนายท่านคิดแบบเป็นพี่เป็นน้องแบบนี้นะครับ
ในช่วงเวลาสั้นๆที่ผมได้มาทำงานที่นี่ผมก็รับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ที่ผอ.ได้สร้างให้กับโรงเรียนแห่งนี้ เหมือนกับที่ผอ.พูดอยู่เป็นประจำว่าเราคือที่หนึ่ง ผมจะนำเอาแนวคิดหลักการทำงานและคำสอนของท่านผอ.ไปใช้ในวันข้างหน้าต่อไปครับ
น้องก็รู้สึกใจหายเพราะว่าเราเคยอยู่ ร่วมกันมาทำงานร่วมกันมาร่วมยี่สิบกว่าปี นะคะ ความรักความผูกพัน ความอบอุ่นอยู่ในหัวใจน้องเสมอ ขอกราบขอบคุณท่านผอ.และ พี่พจน์ ที่ได้คอยช่วยเหลือ คอยให้คำแนะนำกับน้องเสมอมา ด้วยรักและเคารพยิ่งขอบคุณค่ะ
น้องคนนี้ขอมอบบทกลอนนี้แทนความรู้สึกก็แล้วกันค่ะ ผอ.โย่งโด่งดังเสียงฟังชัด ผู้เจนจัดบริหารการศึกษา เป็นผู้นำปฏิบัติพัฒนา ครูก้าวหน้าศิษย์ก้าวไกลได้ชื่นชม ครูบรรพตหมดวาระจักเกษียณ ผู้ภาคเพียรงานครูดูเหมาะสม เหมือนเรือจ้างวางพายรอสายลม ศิษย์เชยชมมากล้นในผลงาน สวัสดีค่ะ
ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงจำเรื่องราวทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝัน ฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง เรานึกถึงเธอ แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งแต่ใครคนนั้นที่ทำให้จำ ก็สุขใจ
Okay. Yeah.